บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับ ผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาในสมาชิกประจำวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 67 ในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะแม่แม่พี่สมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในสมาชิกนะเนาะตามกันต่อบวกกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันศุกร์ที่ 29 เลยเด้อฮิมาชิกนะเนาะนะครับ30 31 แล้วก็วันที่1ในมาชิกอีก2-3วันในมาชิกก็จะ ถึงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วนะมาชิกสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่ชอบแนวทางรัฐบาลไทยเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อนะครับเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็ผมก็จะเริ่มส่งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วนะครับแต่สำหรับชุดเม็ดเดียวรัฐบาลไทยในมาชิกนะเนาะนะครับ วันที่ 31 ตอนเช้าผมส่งเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเข้าไปในบ้านนะครับเข้าทั้งแนวทางสูตรเข้าทั้งแนวทางเม็ดเดียวนะสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เมษายนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปัวๆปังๆจากบ่าวทีเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะอันนี้เป็นคำเตือนให้สมาชิกนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณาในสมาชิกตัวเลขทั้งหมดถ้าตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรเนาะนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะครับ สำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่ชื่นชอบแนวทางในบ้านผมนะสายด่วนลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะทาง ATG89 ชุดนี้เข้าไปรอชมในบ้านได้เลยในสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางจากผมเด้อนะครับเนาะอ่ะมาดูสรุปผลงวดที่ผ่านมาเลยสำหรับลาวพัฒนาผมในสมาชิกนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาประจำวันที่ 27นะสมาชิกนะครับผมนะครับผมให้ 9 กับ 3 นะผมให้ 9 กับ 3ในสมาชิกอ่ะสรุปผลกันก่อนนะครับ สรุปผลนะครับ6ตัว530นะครับ911 530 911ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้ 9 กับ 3 นะครับ อ่ะนะครับ มาในตัวกลับในสมาชิกเจาะในตัวกลับนะในเด่น9เนี่ยนะครับ90 91 92นะครับมาที่9009นะสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับอ้าวนะครับได้เฮเลยละสำหรับงวดที่ผ่านมานะเอ้า นะครับเนาะ0990เด้อนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับเนาะสำหรับ ในชุดเจาะนะครับแต่มาในตัวกลับนะที่มาชิกก็ยังดีกว่าไม่มานะครับเขาเจาะในตัวกลับแล้วก็แนวทางผมก็ให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะสำหรับในรอบวันที่27ในมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้99กับ33ถ้าใครกันเบิ้ลไว้เนี่ยนะครับโชคดีไปนะครับเนาะนะครับหน้าไลฟ์ในมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับไปดูสายด่วนในมาชิกนะครับสายด่วนผม จับไม่เข้านะครับมาที่ถ้าจับเนี่ยจะมาที่91นะแต่ว่าเข้ามา911ในมาชิกนะครับเนาะนะครับ จับคู่ไม่เข้านะสำหรับทางสายด่วนในมาชิกขออภัยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะนะครับแต่หน้าไลฟ์นะที่มาชิกหน้าไลฟ์เวลาผมให้สายด่วนนะครับผมให้ ฟาด9เลยนะสำหรับหน้าไลฟ์ในมาชิกผมฟาดที่9เด้อสำหรับหน้าไลฟ์สดนะครับ อันนี้สายด่วนเนี่ยนะครับผมไลฟ์สด 19 นาฬิกาเด้อสมาชิก 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับหน้าไลฟ์เนี่ยผมฟาดที่9นะครับเด่น 9 รอง 3 หน้าไลฟ์นะครับถ้าใครจับ9นี่ก็จะมาที่0990 ในสมาชิกนะครับเด่น9นะฟาด9เนาะแล้วก็หน้าไลฟ์เนี่ยผมให้ ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเนาะนะครับหน้าไลฟ์ผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่า นะครับผมอธิบายหน้าไลฟ์ผมบอกว่านะครับ ตัวเลขลาวพัฒนาเนี่ยมาซ้ำๆ2รอบนะสมาชิกนะครับรอบวันที่27เนี่ยนะครับให้ระวังเบิ้ลเลยนะสมาชิกนะเพราะผมมั่นใจแนวทางเบิ้ลนะผมก็เลยย้ำ2รอบ3รอบเนี่ยผมบอกว่าผมชอบแนวทางเบิ้ลนะครับชอบเบิ้ลในรอบวันที่27นะหน้าไลฟ์สดในสมาชิกใครที่มาตามผมในทางผมเนี่ยนะครับถ้ากันเบิ้ลไว้นะอันนี้พูดถึงการเบิ้ลนะว่าแต่ว่าในทางผมเนี่ยครับผมจับ99กับ33แต่ถ้าใครกันเบิ้ลไว้เนี่ยนะครับก็จะมาที่ โชคดีได้11เนาะสำหรับใครรูดเบิ้ลไว้สลับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละ นะครับแล้วก็ในทางเลขทูปตะไคร่ก็มาเบิ้ลด้วยในรอบวันที่27ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับในฮานอยก็มาเบิ้ลด้วยนะครับเนาะนะครับก็มั่นใจเข้าไปใหญ่เลยว่านะครับ มั่นใจเบิ้ลนั่นแหละนะครับเบิ้ลลงนะครับเนาะแต่ว่ากำลังวันเนี่ย248ไม่ลงนะกำลังวันหน้าไลฟ์นะครับ ผมก็บอกว่าหน้าไลฟ์เนี่ยนะครับกลางวันช่วงนี้กำลังวันผมไม่เดินนะครับผมก็เลยอธิบายอยู่หน้าไลฟ์ว่านะครับตัดกลางวันออกไปนะครับช่วงนี้กลางวันไม่เดินนะสรุปก็คือในสมาชิกนะครับ นะครับ หน้าไลฟ์สดฟาดที่9นะครับเนาะนะครับแล้วก็ในชุดเจาะเนี่ยมาที่9009มาในตัวกลับนะครับก็ แนวทางเบิ้ลอีกนะครับเนาะฟาดเบิ้ลอีกนะครับเนาะนะครับก็ได้เฮกันเลยสำหรับในรอบที่ผ่านมาสำหรับใคร มาดูไลฟ์สดผมนะ19 นาฬิกาในสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็โชคดีกันนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมาก็ดีใจกับพี่สมาชิกด้วยนะครับผมเอานะครับอธิบายชัดเจนครอบคลุมนะครับสำหรับงวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับ3553ด้วยนะสมาชิกเอาลืมนะครับนะครับช่วงนี้ด้วยนะ ครับมาในตัวกลับเหมือนกันนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะสมาชิกนะครับถ้ามาในตัวนี้คือว่ามานะครับ นี่นะครับเพราะว่าแนวทางบ้านก็จะมา3553นะนี่เลยนะครับมา53มา509นะครับดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยนะครับเนาะนะครับเอานะครับ ตามกันต่อในรอบวันที่29เด้อสมาชิกนะครับเนาะนะครับเต็มที่คือเก่านะครับสำหรับในทางผมยังไงขอให้เดินดีนะสำหรับงวดนี้นะสมาชิกนะเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีนะครับปิดท้ายอย่างสวยงามเลยเด้อนะครับเนาะยังนะในรอบวันจันทร์อีกเนาะสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับ วันจันทร์วันที่1แล้วนี่สมาชิกนะครับเนาะเอานะครับวันที่29ส่งท้ายลาวพัฒนาในสมาชิกนะครับเนาะวันจันทร์ก็จะเป็นวันที่1แล้วนะครับเนาะ1 เมษายนละนะครับยังไงดิ ดูดิว่างวดนี้จะลงไหมสำหรับในทางผมเนาะขอ ให้มา2ตัว3ตัวเด้อนะครับขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับ ลาว นะลาวพัฒนาในสมาชิกประจำวันที่ 29/3/67นะนี่เลยนะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อนะครับเนาะนะขอให้ส่งท้ายเดือน นะครับ มีนาจะสวยงามสำหรับลาวพัฒนาในมาชิกนะครับเนาะนะครับ สายด่วนก็มั่นใจคือเก่านะที่มาชิกสายด่วนนี่ห้ามพลาดนะส่งท้ายเดือนนี่นะครับเนาะ นะครับไม่แน่นะอาจจะมา3ตัวก็ได้สำหรับในทางสายด่วนนะครับเนาะจัดหนักจัดเต็มคือเก่าเด้อนะครับอ่ะมาดูในตัวเด่นนะที่มาชิกนะครับ เด่นนะผมให้ตัวนี้นะครับเนาะสลับในรอบวันที่29เด้อนะครับเนาะ3กับ6นะนานนะครับ3กับ6 3กับ6นะครับ นะครับที่มาชิกนะครับเนาะอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับเด่น2ตัวในมาชิกจับคู่เด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่น2ตัวเด่นใน2ตัวมีนะครับ30นะ31นะครับ32นะครับแล้วก็67นะ68 69อ่ะจับเบิ้ลให้อีกนะสมาชิก33กับ66เด้อสลับในทางเบิ้ลผมนะครับจะชอบแค่ไว้จดไว้นะแนวลาวพัฒนานี่ไว้ใจเบิ้ลมันไม่ได้นี่สมาชิกยังไว้ใจไม่ได้นะลาวพัฒนาชอบมาซ้ำๆนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับเนาะนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมเลยนะครับ3 6 6 3นี่จับคู่ได้เลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับระวัง6กับ9ด้วยเด้อนะครับเนาะแล้วก็30 31 32 67 68แล้วก็69นะครับมาดูตัวเน้นผมยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับเนาะ เอา ยังไงขอให้มาในตัวเน้นรอบนี้นะครับ ขอให้มาในตัวเน้นมาในตัวตรงได้ยิ่งดีเลยนะสมาชิกนะครับเนาะเอาให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับสำหรับในรอบวันที่29นะครับไว้ใจไม่ได้สำหรับในทางเบิ้ลเนาะระวัง6กับ9ด้วยเด้อสมาชิกระวัง6กับ9ด้วยนะอันนี้อ่ะเฉพาะในตัวเน้นนะระวัง9นะครับเนาะนะครับอ่ะระวังด้วยจับ คู่ได้เลยนะสำหรับในตัวเด่นนะอ่ะขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็มาตามก็ด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ 3ตัว3ตัวเด่น3ตัวนะครับ1 3 2นะแล้วก็7 6 8นะแล้วก็8 6 9นี่เลยในชุด3ตัวก็3ชุดอีกคือเก่านะครับเนาะนะครับยังไงขอให้มาเด้องวดนี้ขอให้มานะครับเอ้านะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะที่มาชิกสลับแนวทางลาวพัฒนาผมเนาะประจำที่29นะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะอันนี้ไปเขียนเด่นกลางวันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันหน้าไลฟ์สดนะครับ19 นาฬิกาเนาะนะครับอ่ะนะครับ3663นี่จับคู่ได้เลยนะมาชิก3663จับคู่ได้เลยเด้อนะครับสลับในตัวเด่นนะครับเนาะนะครับถ้ามีกำลังก็ระวังกลับหัวด้วยเด้อนะครับเนาะก็30 31 32 67 68 69นะมาชิกนะครับผมเน้นให้67กับ32นะรอบนี้นะมาชิกนะเนาะระวัง6กับ9ด้วยชุดเน้นนี่นะครับให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับดูดิเบิ้ลจะลงอีกไหมในมาชิกยังไว้ใจไม่ได้นะสลับลาวพัฒนานะครับ3ตัวเด่นก็1 3 2แล้วก็7 6 8แล้วก็8 6 9นะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สลับในทางผมยังไงขอให้มา 2ตัว3ตัวเด้อวันนี้จะได้โป๊ะปังๆกันต่อนะครับขอให้ส่งท้ายอย่างสวยงามสำหรับลาวพัฒนาประจำเดือนนะครับมีนาคมในสมาชิกสำหรับในทางสายด่วนก็มั่นใจคือเก่าในสมาชิกในรอบวันที่29นะครับอย่าลืมมาลุ้นมาเฮงมาปังกันสำหรับในทางสายด่วนก็ 19 นาฬิกาเด้อผมไลฟ์สายด่วนลาวพัฒนาห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับมั่นใจคือเก่านะครับ เคยมาส่งท้ายนะสำหรับลาวพัฒนาผม3ตัวนะครับเนาะส่งท้ายเดือนนี้ต้องระวังให้ดีอ้าวนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในสมาชิกแล้วก็ในทางเรื่องทูปตะไคร่ด้วยนะครับใครที่ชอบในทางเรื่องทูปตะไคร่ก็ รอชมในคลิปได้เลยหรือ ทักเข้าไปชมในบ้านได้เหมือนกันนะสำหรับในทางรูปตะไคร่เนาะนะครับอ่ะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนเนาะนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปในสมาชิกนะครับอย่าลืมนะครับสายด่วน 19 นาฬิกานะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับโชคดีกันทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ